ในบัญชีไม่พอใช้พอิโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะ
โอ้ยเลิศเก น เพลงนี้ก็คือเหมาะกับการส่งให้ป๊าป๊าสุดๆ วันนี้นะครับทุกคนเต่าก็จะมา react นะครับเพลงใหม่ของพี่ Badmixy หรือว่าพี่มิกซ์เฉลิมศรีนั่นเองนะครับผมกับเพลงที่ปล่อย teaser ออกมาปุ๊บคือบอกเลยว่า โอ้โห เพลงนี้มันจะต้องเลิศแน่ๆ มีความอ้อนป๊าป๊าแบบฟ้ารักพ่อสุดๆนะครับผมเราไปดู MV เพลงเต็มที่เพิ่งปล่อยวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะปังแค่ไหนกับฟ้ารักพ่อครับ
He miss me all the time.
แกรมมาก
He love me as away. He give me Gucci bag
เออ
and he give me big money. I can feel because of you. I don't care people talking to me.
ยั่ว ยั่วบท
You are my little love.
มีความมูแรงรูสมาก
เงินทองมันเป็นของนอกกาย หัวใจหนูยกให้ป้าป๋าหนูไม่ดื้อแล้วก็ไม่งอแงนะคะ
เลิศ
แต่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวายจริงๆไม่อยากกวนใจป้าป๋าแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริงๆนะคะ
กันแก้ว ยั่วเวอร์
ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่จะที่โอ แต่แบบเนี้ยน่ารักจะตาย อ่อนทั้งวันยังไว้ไม่ darling มาชูกเจอที่หมดใจ
ยั่วมาก
พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมาชูกเจอที่หมดใจและที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้อง
โอ้ เลิศ ชอบเมโลดี้ของเพลงนี้มากเลยอ่ะ ดี เลิกลากเลิกลาก
ซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ No no my darling ooh no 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 darling
Yo it's me Y Y Y ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง
โอ้โห
จัดที่ชอบแปะซับปลาช่อนตัวใหญ่ส้มตำ
พี่ยุ้ยญาติเยอะเหรอ
หนูชอบชอบโอมากาเสะ chef's table ชั้นดีเชิญกระดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบและมีจริงที่หนู
เอออะไรนะซื้อเอาปะเตอร์
ขอพ่อ
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็น
ว้าว
จะแก่ ไม่จะที่
เออ
แต่แบบเนี้ยน่ารักจะตาย อ่อนทั้งวันยังไว้ไม่ darling มาชูกเจ้อที่หมดใจและที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอก
โอ เลิศด้า
ขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ
ชอบ อะ
เจอที่หมดใจลาที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อแลกด้วยหัวใจ
คือมีความฟ้ารักพ่อสุดๆ
ให้ด้วยทั้งกา
วู้
ยอยากขอบคุณฟ้าที่นำฟ้ามาเจอพ่อ คนที่แสนดีคือพ่อคนนี้
พี่กายและชานนท์ เลิศมีความดอกสีทองใดๆ
จะเป็นเด็กดีตอบแทนที่ฟ้ารักพ่อ
เลิศ บอกเลยนะครับผมว่าเพลงนี้จะต้องเป็นเพลงที่ไวรัลในการส่งให้ป๊าป๊าหรือส่งให้แฟนแบบว่าฟ้ารักพ่อนะคะอย่างนี้อย่างแน่นอน คือบอกเลยนะครับว่าต่อชอบทั้งตัวเมโลดี้ของเพลงนะครับผมแล้วก็ชอบในเรื่องของการเรียบเรียงความหมายของเพลงแล้วก็ MV ที่ไปในทิศทางเดียวกันเนาะซึ่งอันนี้แต่ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆและการที่ใช้พี่ยุ้ยญาติเยอะนะครับผมมา featuring ด้วยเนี่ยพี่ยุ้ยญาติเยอะเนี่ยก็คือเป็นตัวแม่ ในเรื่องของการอ้อนป๊าป๊าในยุค 90 อยู่แล้ว คนนี้ก็คือป๊าป๊าค้าอยู่แล้ว ก็คือชัดเจนพอเป็นพี่ยุ้ยก็คือชัดเจนมากๆ และก็ชอบการที่แบบว่าการสื่อความหมายของความเป็นฟ้ารักพ่อมีความเป็นแอร์นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการแบบตอบโจทย์ของเพลงนี้ได้ดีมาก แล้วการเรียบเรียงเมโลดี้ทำนองการใช้โน้ตใช้อะไรอ่ะก็คือเลิศ คือระดับแบบตัวแม่นักร้องอ่ะเอาจริงๆถือว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่พี่มิกทำถึงมากๆนะครับทุกคนทุกคนสามารถไปฟังกันเต็มๆนะครับผมได้ที่ช่อง Badmixy นะครับทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ให้พี่มิกกันเยอะๆนะ